สวัสดีค่ะ วันนี้สิมาซื้อกับข้าวกับน้ำอีกเด้อจ้ะเด้อ ซื้อผักซื้อหญ้า 2 กรัม 2 กรัมเท่าใด 25 โครน บ่ได้ร้านแขกเด้อจ้ะ คุบ เจสันเอานั้นให้หม่าม้าได้ไหมคะ เจสัน ไปเอากระต่าก่อนพี่น้องเอ้ย ลืมเอาฮอดเอากระต่า นี่ ผู้ช่วย คนช่วย นี่ ถือกระต่าคือดอกจ้ะ เอามาทางนี้ พี่น้องเอ้ย แตงกวาลูกละ 19 โครน บ่ได้ไปร้านแขก จำใจซื้อแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไป อ่ะ ให้หม่าม้าหนึ่ง ไป มาทางนี้ มาทางนี้ เบิ่งผัก คือดีๆ นะ ผักพี่น้องเอ๋ย บักพริก ผักแพงแพงเด้อจ้ะ อยู่ร้านคุบนี่ แต่ว่าจำเป็นบ่อยากซื้อเลย มันจำเป็น จำเป็น เอา เดินหาก่อน จะหาผักหยังอีก อันนี้ต้นหยัง สลัด เต็มเลยสลัด แต่ทำไมแพงจังเลย เนาะบักละ มื้อนี้เป็นมื้อหยุดของสวีเดนเด้อจ้ะ หยุดของสวีเดน เอามะเขือเทศ อันนี้มะเขือเทศ สิไปเฮ็ดตำแตงเถอะเด้พี่น้องเอ๋ย อ่ะ อ่ะ อยากกินตำแตงใส่ขนมเส้น มาหาช้อปปิ้งกัน ประเด็นคืออยากได้แตงกวา อ่ะ ไป ไป คนเก่งของหม่าม้า ไปเลยค่ะ ไป จะเอาอะไรอีกไหม เอาขนมไหมคะ เด็กน้อยแตกสวดๆเลยพี่น้องเอ้ย เป็นมื้อหยุด อันวันแดงของสวีเดน เด็กๆก็อยู่บ้านกัน ขนมข้าวต้มอีกแล้ว มันแม่นบ่ ไปไป อย่ามาทางนี้ มันต้องเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์บักหลาน้อย <laughs> มาจ้ะ มาช้อปปิ้งนำกัน ช้อปปิ้งกับข้าวกับน้ำ มาเร็ว พุ่น ยิ้มแหน่แม่บักหล่า เธอสิกินแต่ขนมบ่ได้ดิ <laughs> ย่างผ่านขนมพี่น้องเอ้ย ไม่เอาขนมลูก มันไม่ใช่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ไง เดี๋ยวมาม่าดูอันนี้ก่อน ถ้าร้านจังซี่แพงพี่น้องเอ้ย แพง แพง ต้องไปคุบนู่นละ มันค่อยสิถืก อ่ะ มาทางนี้มา อะไรคะ เอาอะไรคะ ขนม จะเอาขนมเหรอ เอายิ้มก่อน ยิ้มให้มาม่าดูก่อน เดี๋ยวมาม่าซื้อให้ สไมลิงไง สไมลิงได้ไหมคะ สไมล์ ขอบคุณค่ะ เอาแค่เหยาะๆก็เอานะ เอายิ้มเหยาะๆก็ได้ เดี๋ยวมาม่าให้อันนึงก็ได้ค่ะ ว่าตัว ว่าแต่ย่าง ย่างโด่งโด่งโด่ง ประเด็นก็คืออยากได้แตงกวามาตำ ตำแตงพี่น้อง ลูกชายเพิ่นย่างโด่งโด่งใส่ขนม ไป เรามาเอานี้ก่อน เอานมให้ป๊าป๊าก่อนมา ป๊าป๊าอยากได้นม นี่นม เดี๋ยวมาม่าดูก่อน เอาอันไหน นมสีอะไร เอาเนาะ เอานี้เนาะ นี่ ให้ป๊าป๊านี่ นี่นมพี่น้อง ไปใส่กาแฟ ไป เดินไปอีกค่ะ ม่วนๆเด้อพี่น้องเด้อพาลูกมาหาซื้อของม่วนๆค่ะ ม่วนแห่งเสียตังค์ ค่ะเดี๋ยวมาม่าหาโยเกิร์ตให้หนูก่อนหนูเอาโยเกิร์ตไหมคะ ไหนโยเกิร์ตอยู่ไหนโยเกิร์ตนั่นไง นั่นไงโยเกิร์ตเห็นไหมโยเกิร์ต ไปเอาเร็ว ไป เอาไปเอามานี่ไงโยเกิร์ตเอาได้นะคะ เอามาเลย เธอเอานี้เหรอ เอานี้เหรอโยเกิร์ตนี้เหรอไม่เอาไอ้นั่นเหรอ เอานี้ เอา ไป เขาเรียกอยากได้โยเกิร์ตแบบนี้ ทำดีๆทำดีๆค่ะเดี๋ยวมันพัง นี่ ช้อปปิ้งนำกันค่ะช้อปปิ้งนำกัน ช้อปปิ้งแม่ลูก นี่แหละวันหยุดเด็กน้อยยามใด แม่นต้องแล่นใส่ขนมเนาะจ้ะเนาะ
ฮะ มาหาขนม
นั่นไงขนมเอาให้อันนึงก็ได้มาม่าใจดี ใจดีให้อันนึง ไปเลยค่ะ ไปหาขนมเลยค่ะ ไป เอาอันไหน เลือกได้อันนึงนี่พุ่น ขนมเต็มสากลากอยู่พี่น้อง บอกแล้วว่าอย่าให้หยุด หยุดนั่นไดเป็นจั่งซี้ บลาเอ็น เอาเทคเอา พุ่น ยิ้ม
เอ้ยซื้อขนม
ซื้อขนม อร่อยไหมขนมอ่ะอร่อย What say ยาที่มามา ฮะ
ครับ
พูดภาษาไทยสิคะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
อ๋อครับองครับ
Take your hand ด้วย
Kan vi få en avstämning? En avstämning, tack.
ไปเลยเด้อค่ะเด้อมาม่วนเล่นเหรียญมนต์ซึนเฮ็ดคลิปสั้นๆย่างหาซื้อของซื้อ ผัก ซื้อขนมให้ลูกว่าสิบ่ซื้อดอก เอาซ้ำนี่จ้าหวัดดีค่ะเอาไว้บ๊ายบายเลยเร็ว ดูด้วยค่ะบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
Take your hand ด้วยบ๊ายบา
บ๊ายบายครับ
ยคุณนะเอ้ยสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ